สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แซ่บนัวครัวหญิงนุชจะพามาเก็บหมากแบล็คเบอร์รี่นะคะ
Blackberries
Yeah.
growing here too
Yeah.
that already.
Yeah, mommy can
Are you putting on YouTube?
Yeah.
I haven't seen you record in days.
<laughs> กับอเล็กน้อยนะคะ มันไม่ได้แดงแห้งสุกแน่นิดหน่อยก็มีนะคะขนาดดกดกที่หลังบ้านอเล็ก <laughs> นี่
Go, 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 go.
แล้วก็สิมาเก็บนี่นะคะ ลูกชายก็ร้องเพลง ลูกชายนี่แกจะมักไปเตะบอลกับไปตีกอล์ฟนะคะอเล็กน้อยเนาะไปตีกอล์ฟเพิ่นก็สิมีไม้กอล์ฟน้อยๆของเพิ่นโอ้อันนี้ลูกใหญ่เลยนะ Be careful นะ I gotta go to the window นะ Window แตกนี่ถึกแสนนะคะลูก
Why is there flying berries?
นะคะเก็บแป๊บเดียวเลยนี่เดี๋ยวจะเก็บให้มันเต็มกล่องนะคะ แป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราก็ได้เต็มกล่องแล้วนะคะ ทุกคน นี่แต่หน่วยใหญ่ๆนะคะนี่ ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ อันแตนกสิตอดคอย มาเมืองฟังพี่ ฟังพี่ยังบ่ได้แดงเอ้ยยังบ่ได้สุกนะคะอุ้ยงานนี่ดำปื้อๆเลย รสชาติมันก็สิคือหมากเล็บแมวนะคะบ่ต่างจากหมากเล็บแมวปานใดข้างบนนี่สูงต้องเอาบันไดมาปีนนะคะ ต้องเอาบันไดมาปีนนะจ๊ะ ครับผม
I want to go have some cake.
โอเค ลูกชายไปกินเค้กวันเกิดพ่อปูนะคะมื้อนี้พุ่นน่ะบักแอปเปิลพี่น้องมันล้นเนื้อบักใหญ่นึงนะคะ <coughs> พุ่นน่ะต้นมัน ที่อันยิงนุชอันเอ่อปีนสุดปีนะคะล้นเต็มเต็มดินเห็นปะนะปีนี้ก็ดกคักซากนะคะเหลืออยู่หลายค่ะเดี๋ยวสิเอาไปตองนะคะไปใส่ลูกชายข่อยนะเดี๋ยวมาเก็บอันนี้ต่อนะคะไม่ค่อยได้ลงอันช่วงนี้ เพราะว่าอากาศร้อนมันหงุดหงิดนะคะร้อนว่ามันร้อนคือบ้านเฮาเด้ร้อนพะโล้ร้อนโพดโพร้อนแบบเหนียวแบบหายใจบ่ออกนะคะ แล้วก็อยังนี้หญิงนุชบ่ได้ติดแอร์นะคะเพราะว่ามันมันฮ้อนมาโดนเนาะ เดือน <coughs> ปีหนึ่งจะฮ้อนเดือนหนึ่ง อากาศฮ้อนเหนียว เลยบ่มีอารมณ์เฮ็ดคลิปนะคะ ก็เลยเฮ็ดอย่างอื่นเฮ็ดแบบ ทำกับคงกับข้าวไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ น้ำมันคมเสยเด้อเพิ่นเห็นบ่น้ำมัน ว่าต่างจากหมากเล็บแมวบ้านเฮาดอก เห็นบ่ ข้างบนนี่ ดอกกักซาก ไป สำหรับวันนี้นะคะ พอแล้วนะคะ แตนสิตอด ได้เต็มกล้องแล้วนะคะ มังแดดใหม่ยิงนุชดำปือๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะผู้ใดอยากได้มาเก็บเอานะคะอยู่หลังบ้านหลายหลาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แซ่บนัวครัวหญิงนุชด้วยนะคะ ช่องน้อยๆเนาะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ